สบายดี สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องในสปปลาวทุกคนครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็น Exclusive สุดๆ เพราะจิมมี่ลาวของเราต้องบอกว่าของเราเท่านั้นจิมมี่ลาวของเราที่ได้รับโอกาสเป็นตัวแทนมาร่วมงานในการเปิดตัวสินค้าเป็นต่อดริงก์ซึ่งเป็นสื่อหรือเป็นสื่อสารมวลชน คนเดียวเจ้าเดียวจากสปปลาวที่มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมในการเปิดตัวสินค้าของเป็นต่อดริงก์ซึ่งเราอาจจะรู้จักเป็นต่อในเรื่องของการแสดงละครหรือเป็นซิทคอมที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย แต่ตอนนี้เป็นต่อเปิดผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ชื่อเป็นต่อดริงก์ เตรียมตัวนะครับ วันนี้เราจะมาชมบรรยากาศสถานที่ภายในบริเวณของการเปิดตัวหรือ grand opening ของเป็นต่อดริงก์อยากให้ทุกคนติดตามแล้วเราน่าจะมีข่าวดีอะไรมาให้ทุกๆคนได้ร่วมสนุกร่วมลุ้นกิจกรรมกับเราในเร็วๆนี้แน่นอน
สาม สอง หนึ่งสดชื่นไม่เป็นรองใครเป็นต่อดริ้ง
จากซิทคอมเป็นต่อนะครับที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ นะครับ แล้วก็อยู่กันมายาวนานนะครับ วันนี้ก็กลายมาเป็น functional drink ได้รับความร่วมมือจากทั้งดรปุ้มนะครับ จาก Mascot Production แล้วก็ เอ็น เอส แอล คุณสมชายจาก เอ็น เอส แอล นะครับ ผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม
คิดของ functional drink เป็นต่อ drink ที่ทางทีมนะทางทีมผู้บริหารคิดเอ่อคิดขึ้นมาพอเรารู้ถึงเรื่องฟังก์ชันของแต่ละตัว แล้วก็ด้วยสีสันการดีไซน์ต่างๆเนี่ยคือมันตรงโจทย์มากๆ เพราะอย่างที่พี่บอยบอกครับว่าเวลาคนนึกถึงเป็นต่อมันต้องนึกถึงความสนุกสนานความสดชื่นอย่างแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็นอกจากที่จะเติมความสนุกสนานความสดชื่น ที่มี relationship กันยาวนานมากว่า สิบเก้า ปีเนี่ยตอนนี้ก็เติมมาให้ถึงบ้านเลยนะครับผมสามารถหาซื้อได้เพิ่มความสดชื่นให้ให้กันได้ในแต่ละฟังก์ชันที่คุณต้องการ
วันนี้ก็ได้มีโอกาสเป็นตัวแทนของจิมมี่ลาวนะครับ มีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของสินค้าแล้วก็เป็นการเปิดตัวเครื่องดื่ม functional drink ที่เป็นวิตามิน drink สามสูตร ในวันนี้เป็นวันแรกก็มีจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่นฝากพี่น้องสปปลาวที่ได้ข้ามมาที่ไทยก็ถ้ามีโอกาสก็อุดหนุนกันได้เลยนะครับ